ตอนตำนานแร้งกินศพแห่งวัดสระเกศ วัดสระเกศหรือวัดภูเขาทอง เป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรมหาวิหาร ตั้งอยู่ริมคลองมหานาคเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย มีจุดเด่นคือพระบรมบรรพตหรือที่เรียกกันว่าภูเขาทอง วัดสระเกศเป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยา เดิมชื่อว่าวัดสะแก เปลี่ยนเป็นชื่อวัดสระเกศในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ส่วนพระบรมบรรพตหรือเจดีย์ภูเขาทอง เริ่มสร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3แล้วเสร็จในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5มีความสูง 77 เมตร บนยอดด้านบนบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ถูกค้นพบณเมืองกบิลพัสซึ่งเป็นส่วนแบ่งของพระราชวงศ์ศากยราช โดยพระองค์เจ้าปริสดางขณะนั้นกำลังทรงผนวดอยู่ที่ประเทศอินเดีย ได้ส่งพระบรมสารีริกธาตุเข้ามาถวายในฐานะที่พระมหากษัตริย์ไทยทรงเป็นกษัตริย์เพียงพระองค์เดียวที่เป็นพุทธมามกะอยู่ในขณะนั้น สิ่งที่น่าสนใจอื่นๆภายในวัดสระเกศ นอกจากพระบรมบรรพตหรือภูเขาทอง ก็ยังมีพระประธาน พระอุโบสถ พระเจดีย์เหลี่ยม หอไตร โพลังกา โดยก่อนที่จะกลายมาเป็นภูเขาทองที่สวยงาม มีตำนานในช่วงรัชกาลที่สอง บริเวณที่ดินแถวนี้ แต่ก่อนเป็นศูนย์รวมของแร้งนับพัน อันเนื่องมาจากเชื้ออหิวาตกโรค หรือโรคห่าระบาดเมือง ชาวบ้านหลายหมื่นคน ตายในช่วงเวลาเพียงไม่กี่วัน กลิ่นศพคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ อีแร้งนับพันตัวบินมาชุมนุมที่นี่ จ้องเข้ามารุมถึงจิกกินซากศพ อย่างหิวกระหายจนเห็นกระดูกขาวโพลน พฤติกรรมของแร้งวัดสระเกศ ที่น่าสยดสยองจึงเป็นที่กล่าวขวัญกันไปทั่ว จนได้ชื่อว่าเป็นวัดที่มีพื้นที่ป่าช้าใหญ่ที่สุดในอดีต ตั้งแต่สะพานสำราญราษฎร์จุดที่ใกล้ผัดไทยประตูผี ถึงสี่แยกแม้นศรี และกินพื้นที่ไปถึงซอยบ้านบาท เพราะวิธีฝังและเผาไม่ทัน บ้างก็แอบเอาศพทิ้งลงแม่น้ำลำคลองในเวลากลางคืน จึงมีศพลอยเกลื่อนกลาดไปหมด ประชาชนต่างอพยพหนีออกจากเมืองด้วยความกลัว พระสงฆ์ทิ้งวัด งานของราชการและธุรกิจทั้งหลายต้องหยุดชะงัก เพราะผู้คนถ้าไม่หนีไปก็มีภาระในการดูแลคนป่วย และจัดการกับศพของญาติมิตร ในเวลานั้น วัดสระเกศจึงเป็นศูนย์รวมของแร้งจำนวนนับพัน ทั้งนี้จำนวนศพนั้นมากมายไม่สามารถเผาได้ทัน ศพที่เผาไม่ทันจึงกลายเป็นอาหารของแร้งกำจัดศพ และอีกสาเหตุที่ต้องเป็นวัดสระเกศก็เพราะว่า สมัยก่อนนั้นมีกฎห้ามเผาศพในชั้นกำแพงเมืองและประตูเมืองที่สามารถนำศพผ่านได้ ก็มีเพียงอยู่ประตูเดียวที่เรียกกันว่าประตูผี ซึ่งใกล้กับวัดสระเกศมากที่สุด จึงกลายเป็นตำนานแร้งวัดสระเกศอย่างนั้นเอง สมัยที่เกิดโรคอหิวา เช่นเมื่อปีระกาป่วงใหญ่ พุทธศักราช 2416 หลังสมเด็จพระพุทธจารย์โตวัดระฆัง มรณภาพแล้ว1 ปี สมเด็จท่านไปเข้าฝันคนบางช้างอัมพวา ให้เอาพระผงของท่าน แช่ทำน้ำมนต์ แล้วดื่มหลายคนก็หาย แต่คนที่ตายก็มีจำนวนมากมายจนเอาไปฝังไปเผาไม่ทัน ที่ตายในเขตพระนคร ก็ห้ามกันออกทางประตูผี แล้วทิ้งไว้ที่บริเวณป่าช้าวัดสระเกศ ป่าช้าวัดสระเกศยุคนั้น เป็นป่าใหญ่รกครึ้ม ศพจะทิ้งไว้ให้แร้งจิกกิน จนเหลือแต่กระดูก แต่แร้งไม่ใช่พวกเดียวที่ทำหน้าที่นี้ ยังมีอีกาฝูงใหญ่มาช่วย บางครั้งเจอศพสวยถูกปาก ก็แย่งกับอีแร้งรุมจิกตีกัน คนเก่าแก่เล่าว่าเสียงอึ้งหมี่ทีเดียวครูเหมเวชกรได้เล่าไว้ในเรื่องประตูผี หนังสือชุดพูดผีปีศาจไทย ในช่วงที่ไม่เกิดโรคหา มีการหามศพนักโทษห่อด้วยเฝือกไม้ออกทางประตูผี มาทิ้งที่ป่าช้าวัดสระเกศทุกวัน ศพถึงป่าช้าคนที่หามก็ต้องมีหน้าที่เอามีดแล่เนื้อเถือหนัง เล่าขานกันไปทำนองว่าเอาชิ้นเนื้อโยนให้แร้งกินกากิน แร้งกากินสบายๆดังสำนวนว่าไม่เค้นคอกามาจากตอนนี้เอง ครูเหมเล่าว่า ความจริงไม่ถึงขั้นแล่เนื้อเถือหนังหรอกแต่เป็นการแค่เอามีดมาเชือดศพให้เป็นบั้งๆเปิดแผลเรียกให้แร้งและกามาจิกกินง่ายขึ้น ระหว่างศพปกติกับศพที่มีการเชือดเป็นแผล อีแร้งชอบศพที่เป็นแผลมากกว่า ว่ากันว่าเจอเข้าที่ไหนต้องโผเข้าไปช่วยกันรุมถึงความมากมายของแร้งวัดสระเกศก่อนที่รัชกาลที่ 5ทรงใช้พระราชบัญญัติการสุขาภิบาลนั้น มีบันทึกไว้ในหนังสือพระปิยมหาราช ซึ่งเสถียรพันธรังสี และอัมพรจุลานนท์แปลและเรียบเรียงจากหนังสือ Temple and Elephant โดยคาร์ล บ็อกนักธรรมชาติวิทยาชาวนอร์เวย์ที่เข้ามาสำรวจประเทศไทย ในสมัยต้นรัชกาลที่ 5 ในหนังสือเล่มนี้ได้กล่าวถึงแร้งวัดสระเกศไว้ว่า เหนือศีรษะขึ้นไป มีฝูงนกกาจับอยู่บนกิ่งไม้ดำมืด ส่วนฝูงแร้งบินอยู่เป็นวงเหนือศีรษะคนแบกศพ เมื่อคนแบกศพไปวางบนพื้นดินเพียงครู่เดียว สถานที่นั้นก็คลาคล่ำไปด้วยฝูงแร้งกาที่ตะกละและน่าขยะแขยง มันพากันโผล่มายืนเป็นรูปครึ่งวงกลม อยู่รอบศพอย่างรวดเร็ว ส่วนพระและผู้ที่มาเยือนอยู่อีกซีกหนึ่งเป็นวงกลมรอบศพพอดี ต่อจากฝูงแร้งก็ถึงฝูงกาและต่อจากฝูงกาก็ถึงฝูงสุนัข วิ่งวนไปมาส่งเสียงเห่าและคำรามกันเอง พอสัปเหร่อผ่าศพ พวกแร้งก็ไม่อาจจะทนดูเลือดและตับไตไส้พุงที่สัปเหร่อผ่าออกมาได้ก็เริ่มตีปีกและร้องเสียงแหลมพร้อมกับกระโดดไปมาอย่างกระวนกระวาย ร้อนถึงชายสองคนต้องช่วยกันไล่ไม่ให้มันเข้ามาใกล้สัปเหร่อที่กำลังเผาศพ เมื่อสัปเหร่อแล่เนื้อที่สะโพกขาและแขนออกแล้ว จึงผ่าอกอีกทีหนึ่ง ระหว่างนี้พระรูปที่อยู่ใกล้ๆก็ก้าวเข้าไปสวดสองสามคำ ยังไม่ทันสวดจบ พวกแร้งที่รออยู่ก็กระโดดเข้ามาใกล้ศพอย่างบ้าคลั่ง ส่งเสียงร้องอย่างน่ากลัว ภาพของแร้งที่กระโดดหยองแหยงกระจายไปรอบศพ ดูคล้ายเป็นการเต้นรำของพญามัจจุราช ในสมัยรัชกาลที่ 5 มีโรคหาระบาดใหญ่ถึง 4 ครั้ง คือพุทธศักราช 2416 พุทธศักราช 2424 พุทธศักราช 2434 และพุทธศักราช 2443 มีคนตายนับพัน แต่ความแตกต่างในการจัดการโรคระบาดในสมัยรัชกาลที่ 5 คือไม่มีการทำพิธีกรรมทางศาสนา แต่เป็นการนำความรู้ด้านการแพทย์จากตะวันตกผ่านมิชชันนารีมาจัดการโรคระบาด พร้อมสร้างโรงพยาบาลขึ้นตามหัวเมืองต่างๆ และสร้างระบบประปาเพื่อให้ประชาชนมีน้ำดื่มสะอาด อันเป็นการแก้โรคที่ต้นเหตุ และเมื่อมีระบบสุขาภิบาลเกิดขึ้น การนำศพไปทิ้งให้แร้งวัดสะเกศกิน จึงเป็นธรรมเนียมที่ถูกยกเลิกไป พร้อมรับอารยธรรมสมัยใหม่เข้ามามากขึ้น ตลอดระยะเวลากว่า 60 ปี ที่โรคหาระบาดในสยาม วัดสะเกศเต็มไปด้วยนกแร้งที่เกาะอยู่ทั่วไปทุกที่ ทั้งบนเนินดิน บนต้นไม้ ขอบกำแพง ไม่เว้นแม้แต่หลังคากุฏิ เมื่อมีศพใหม่ถูกนำมาทิ้ง ก็จะพากันกระพือปีกเสียงเซ็งแซ่ กรูกันลงมารุมกินซากศพ หลายครั้งที่มันจิกตีกันเองเพื่อแย่งซากศพกัน ความน่าสยดสยองในการรุมถึงซากศพของแร้งวัดสะเกศเป็นที่กล่าวขวัญไปทั่ว กลายเป็นตำนานแร้งวัดสะเกศที่เล่าขานกันจนถึงปัจจุบัน ไม่เพียงเป็นเรื่องเล่าเท่านั้น ปัจจุบันวัดสะเกศยังได้สร้างรูปจำลองของฝูงแร้งที่ลงมาจิกกินซากศพไว้ให้คนในปัจจุบันได้เรียนรู้เรื่องราวในอดีตกัน โดยสามารถมาชมได้ที่บริเวณทางลงของภูเขาทอง โดยหากใครขึ้นไปกราบพระบรมสารีริกธาตุบนเจดีย์ภูเขาทองแล้ว ตอนลงให้เดินลงมาทางที่จะมายังวิหารหลวงพ่อโต ก็จะได้เห็นนกแร้งตัวโตยืนรออยู่ริมทางเดิน จากนั้นเมื่อเดินต่อมาอีก ก็จะมองเห็นฝูงแร้งเกาะอยู่ตามต้นไม้ และมีอีกฝูงใหญ่อยู่ตามพื้นดิน รุมล้อมซากศพชาวเมืองที่เสียชีวิต เพื่อรอจิกทิ้งซากเป็นอาหาร ขณะที่ชาวเมืองพระนครที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็มารุมล้อมดูเพื่อเป็นมรณานุสติ และจากจุดที่ชมหุ่นจำลองแร้งวัดสระเกศแล้ว เดินต่อลงมาอีกนิดหนึ่ง ก็จะถึงวิหารหลวงพ่อโต ซึ่งเป็นพระพุทธรูปหล่อปิดทองสร้างในสมัยรัชกาลที่3 หน้าตักกว้าง7 ศอก 1 คืบ ส่วนสูง10 ศอก นับว่าเป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยโลหะที่ใหญ่มากองค์หนึ่ง พระพุทธรูปที่ใหญ่ขนาดนี้ส่วนมากปั้นด้วยปูน ชาวบ้านเรียกกันว่า หลวงพ่อโต คงจะเนื่องจากเป็นพระพุทธรูปใหญ่นั่นเอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ